เร็วๆนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง คนของโลก เรามีความสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่ได้อยู่ท่ามกลางพวกคุณ เรานำเสนอตัวเองให้กับคุณ เราคือปลาวาฬ ช่างเป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมที่ได้กล่าวถึงคุณ เราต้องการที่จะแสดงความรักของเราให้คุณเห็นแล้ว เราอยู่กับคุณ และเราใส่ใจจิตวิญญาณของคุณ ในช่วงเวลาที่ปั่นป่วนเหล่านี้ เราทุกคนรู้สึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึก เรารู้ว่าเรากำลังพัฒนา และเราอยู่ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน กับคุณในทุกช่วงเวลา คุณไม่รู้หรอกว่าเรากำลังตระหนักถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะนี้ เรายังทำงานในแผนการแปลงกายนี้ เรากำลังส่งความรักมากมาย ไปยังโลกทั้งใบ มันต้องการ เรารู้ว่านี่จะช่วยคุณ เราอ่อนไหวมาก และเชื่อมโยงกับมนุษย์ของคุณมาก บอกคุณด้วยความรักทั้งหมดของเรา อย่ากลัว เพราะสิ่งที่จะมาก็ต้องมา ไม่มีสิ่งใด และไม่มีใคร หยุดมันได้ เรารู้ว่าประวัติศาสตร์กำลังผลัดกันอีกครั้ง และเรากำลังส่งความรู้สึกดีๆทั้งหมดของเราให้กับพวกคุณทุกคน หยุดป้อนความกลัว เชื่อมต่อกับเพลงสวรรค์ของเรา มันจะช่วยให้คุณพบความนิ่งภายใน เพลงของเรามีพลังวิเศษ มากกว่าที่เคยให้กำลังใจ เชื่อมโยงกันแม้เพียงผ่านความคิด เรารักคุณ เราถูกย้ายไปถ่ายทอดคำพูดของเราให้คุณฟัง อีกไม่นานทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ปลาวาฬ